นี่คือภาพของเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นขณะกำลังสร้างตาข่ายสูง สองจุดห้า เมตร เพื่อบังวิวภูเขาไฟฟูจิ ในเมืองฟูจิคาวากุชิโกะ จังหวัดยามานาชิ ที่มองเห็นได้จากหลังร้านสะดวกซื้อลอสันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ปิดตำนานมุมมหาชนของนักท่องเที่ยว ที่นิยมมาถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิที่บริเวณดังกล่าว มาตรการนี้เกิดขึ้นหลังคนท้องถิ่นทนไม่ไหวกับพฤติกรรมไม่เคารพกฎของนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปกับมุมยอดนิยมนี้ โดยส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และก่อปัญหาทั้งการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ฝ่าฝืนกฎจราจรเพื่อให้ได้ถ่ายภาพมุมสวยไปลงโซเชียลมีเดีย ไปจนถึงการจอดรถในที่ห้ามจอด และไม่สนใจกฎห้ามสูบบุหรี่ และเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเริ่มต้นของฤดูปีนเขา ทางการก็พยายามจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่ภูเขาไฟฟูจิ โดยการออกกฎเก็บค่าปีนเขาคนละ สองพัน เยน หรือราว สี่ร้อยหกสิบ บาท และจำกัดจำนวนนักปีนเขาเพียงวันละ สี่พัน คนเท่านั้น ส่วนที่เมืองเกียวโต อดีตเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นที่รุ่มรวยวัฒนธรรม เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทางการท้องถิ่นก็ได้สั่งห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปในตรอกสวนบุคคลบางแห่งของย่านกิออน ซึ่งเป็นย่านที่สามารถพบเห็นเกอิชา หญิงสาวในชุดกิโมโนสวยงามผู้ให้ความบันเทิงผ่านการแสดงศิลปะญี่ปุ่นแขนงต่างๆ หลังเหล่าเกอิชาตกเป็นเป้ารุมถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว ระหว่างที่พวกเธอเดินสัญจรไปมาตามตรอกแคบๆเหล่านี้ เพื่อไปร้านน้ำชาตามนัดหมาย ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นหลังเมื่อเดือนธันวาคม สภาผู้พักอาศัยในเขตกิออนได้เรียกร้องให้รัฐบาลท้องถิ่นเมืองเกียวโตดำเนินมาตรการป้องกันนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยบอกว่าชุมชนของพวกเขาไม่ใช่สวนสนุก ซึ่งหลังทางการมีคำสั่งออกมา คนท้องถิ่นบางส่วนก็บอกว่าเป็นเรื่องดีที่ต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนว่า อะไรที่นักท่องเที่ยวสามารถทำได้ และอะไรที่ทำไม่ได้
まあ、それは、あのー一ついいことだと思ってます。なので、えっと、まあ、ここは オーケー、ここはダメっていうところを明確にするのは一つ大事かなと思うので、これまではその暗黙のルールというか、まああくまでこう、罰則規定がないような形で、あくまでこう、モラルで委ねたところが、一応線引きをしたっていうところは必要やったかなと思うので、まあ、明確になってよかったんじゃないかなと思います。
มาตรการเหล่านี้สะท้อนให้เห็นปัญหาที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญจากการมาเยือนของนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาล หน่วยงานการท่องเที่ยวแห่งชาติของญี่ปุ่นเปิดเผยว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านคนเดินทางมาเยือนญี่ปุ่น นี่เป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงครึ่งปีที่มากเป็นประวัติการณ์ ทุบสถิติช่วงครึ่งแรกของปี สองพันสิบเก้า ที่มีนักท่องเที่ยวอยู่ สิบหกจุดหกสาม ล้านคน เงินเยนอ่อนค่า ถูกมองว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นน่าดึงดูดสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นยังตั้งเป้าดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้ สามสิบห้า ล้านคนในปีนี้ และเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านคนภายในปี สองพันสามสิบ แม้การท่องเที่ยวที่เติบโตจะเป็นโอกาสทองในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่จำนวนนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาจนมากเกินขีดความสามารถของสถานที่หรือชุมชนปลายทางจะรองรับได้ หรือที่เรียกกันว่า Over Tourism กำลังกลายเป็นความท้าทายใหญ่ของหลายเมืองในญี่ปุ่น และอีกหลายเมืองทั่วโลก หลังการระบาดใหญ่ของโควิดจบลง และข้อจำกัดในการเดินทางถูกผ่อนคลาย ที่สเปน ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดอันดับสองของโลกรองจากฝรั่งเศส โดยจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนถึง แปดสิบห้า ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสาม คนท้องถิ่นในหลายเมืองออกมาประท้วงต้านภาวะนักท่องเที่ยวล้นเมืองในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ประชาชนกว่า สองพัน คนในเมืองบาร์เซโลนาออกมาเดินขบวนประท้วงต้านภาวะนักท่องเที่ยวล้นเมืองเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม หลายคนชูป้ายข้อความว่า นักท่องเที่ยวกลับบ้านไป บาร์เซโลนาไม่ได้มีไว้ขาย ทั้งยังปรากฏภาพผู้ประท้วงบางคนยิงปืนฉีดน้ำใส่นักท่องเที่ยวด้วย ปัญหาหลักที่ทำให้คนท้องถิ่นในบาร์เซโลนาออกมาต่อต้านภาวะนักท่องเที่ยวล้นเมือง ก็คือราคาที่อยู่อาศัยที่พุ่งสูงจากการหลั่งไหลเข้ามาของนักท่องเที่ยว ข้อมูลจากเว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ ไอดีลิสตา ในสเปนระบุว่า ค่าเช่าที่อยู่อาศัยในบาร์เซโลนาเพิ่มขึ้นร้อยละสิบแปดในช่วงปีที่ผ่านมา ขณะที่ตลอดหนึ่งทศวรรษ ค่าเช่าบ้านเพิ่มขึ้นถึงร้อยละหกสิบแปด ส่วนราคาขายบ้านหลังหนึ่งก็เพิ่มสูงถึงร้อยละสามสิบแปด นี้ทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับคนท้องถิ่นที่จะอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ได้ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ซึ่งการเติบโตของธุรกิจอพาร์ตเมนต์ให้เช่าระยะสั้นสำหรับนักท่องเที่ยว ที่รวมถึงเว็บไซต์เช่าที่พักออนไลน์ ถูกมองว่าเป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้ราคาที่อยู่อาศัยในบาร์เซโลนาพุ่งสูง ผู้ชุมนุมในบาร์เซโลนาบอกว่า พวกเขาไม่ได้ต้องการส่งสารต่อต้านไปยังนักท่องเที่ยว แต่ต้องการให้สารนี้ไปถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และคนที่ได้รับผลประโยชน์จากภาวะนักท่องเที่ยวล้นเมืองนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางการท้องถิ่น หรือบรรดาเจ้าของบ้านและอพาร์ตเมนต์ที่ต้องการแสวงหาแต่กำไร ด้วยการปล่อยเช่าราคาสูงให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และทำให้คนท้องถิ่นสู้ราคาค่าเช่าได้ยากขึ้นเรื่อยๆ การสร้างการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่หมายถึงคนท้องถิ่นยังสามารถดำเนินชีวิตตามปกติในชุมชนของตัวเอง คือสิ่งที่พวกเขาต้องการเห็น
El problema es el exceso de turistas, el exceso y que los propietarios de las viviendas quieren obtener más beneficio, especular con los pisos, con los departamentos, pidiendo más dinero que le pueden dar los turistas y no pueden pagar la gente que vive y trabaja en Barcelona.
Mantengan un turismo sostenible que permita también vivir, vivir la gente que pueda vivir del turismo, pero que permita un turismo sostenible que no impida que los vecinos hagan su vida normal en los barrios.
ความไม่พอใจจากประชาชนท้องถิ่นทำให้นายกเทศมนตรีเจาเมคอโบนีของบาร์เซโลนาประกาศมาตรการหักดิบว่า ภายในปี สองพันยี่สิบแปด บาร์เซโลนาจะเพิกถอนใบอนุญาตให้กับอพาร์ตเมนต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเอ็ด แห่งที่ตอนนี้ได้รับอนุญาตปล่อยเช่าระยะสั้น พร้อมบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเก้า แฟลตให้นักท่องเที่ยวเช่าจะหายไปจากเมืองบาร์เซโลนา แม้คาดว่ามาตรการนี้น่าจะถูกต่อต้านอย่างหนักจากสมาคมผู้ประกอบการอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแก่นักท่องเที่ยวก็ตาม นอกจากบาร์เซโลนาแล้ว การประท้วงต้านภาวะนักท่องเที่ยวล้นเมืองยังเกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆของสเปน ทั้งบนเกาะคานารี เมืองท่ามาลากา และเมืองปันมาบนเกาะมาจอกา โดยผู้ประท้วงต่างบอกว่าผลประโยชน์จากภาวะนักท่องเที่ยวล้นเมืองตกอยู่ในมือคนส่วนน้อย แต่คนที่แบกรับผลกระทบทั้งค่าบ้าน ไปจนถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากการท่องเที่ยวขยายตัวอย่างรวดเร็วคือคนท้องถิ่น พร้อมเรียกร้องให้ทางการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแบบมวลชนที่เน้นปริมาณที่กำลังสร้างปัญหานักท่องเที่ยวล้นเมืองในหลายประเทศอยู่ตอนนี้ เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วจากหลายปัจจัยร่วมกัน ทั้งความต้องการเดินทางหลังการระบาดใหญ่ของโควิด เงินดอลลาร์ที่แข็งค่า รายได้สำหรับการจับจ่ายที่เพิ่มขึ้นของคนในบางประเทศเช่นจีนและอินเดีย ไปจนถึงการเข้าถึงเที่ยวบินราคาประหยัด โดยเฉพาะในยุโรปที่ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นง่ายขึ้น แต่ขณะเดียวกัน การจัดการรับมือการขยายตัวอย่างรวดเร็วของการท่องเที่ยวของทางการในหลายประเทศหรือเมืองที่เป็นจุดหมายปลายทาง ก็มีส่วนทำให้ปัญหานักท่องเที่ยวล้นเมือง สร้างผลกระทบให้กับคนท้องถิ่น เช่นที่ชายหาดริมฝั่งทะเลอีเจียนในเมืองเพฟโกโครีของกรีซ เตียงและร่มชายหาดที่ตั้งเรียงรายจนเต็มหาดทรายสวย และกินพื้นที่จนถึงทะเล กำลังถูกวิจารณ์จากคนท้องถิ่นที่บอกว่า ผู้ประกอบการธุรกิจเหล่านี้ที่จำนวนมากไม่ได้รับอนุญาต กำลังทำให้คนท้องถิ่นไม่สามารถเข้าถึงชายหาดที่ถือเป็นพื้นที่สาธารณะและทรัพยากรร่วมของผู้คนได้อีกต่อไป
Το πρόβλημα λοιπόν με τις παραλίες στην Ελλάδα είναι ότι υπάρχουν επιχειρηματίες που είτε έχοντας άδεια είτε ε, καταπατώντας ε, την ακτή καλύπτουν κομμάτια της ακτής στα οποία δεν υπάρχει πρόσβαση στον απλό πολίτη. Ε, θα έπρεπε να καλύπτουν το μισό από αυτό που νοικιάζουν και να αφήνουν και μια λωρίδα μπροστά. Αυτό δεν συμβαίνει. Ε, συνήθως καταλαμβάνουν όλο το πλάτος και τη λωρίδα μπροστά. Ε, και αυτό το οποίο είναι ανησυχητικό είναι ότι κάθε χρόνο βλέπουμε ότι απλώνεται ε, α, αυτό το μοντέλο και στο τέλος φοβόμαστε ότι δεν θα υπάρχει μια παραλία ε, για να μπορεί κάποιος να καθίσει εκεί.
การเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยวในหลายเมืองทั่วโลก เป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่า ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า กำลังฟื้นตัว และในขณะที่มีการคาดการณ์ว่า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก ของเศรษฐกิจโลกภายในปี สองพันสามสิบสาม การสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว ผลกระทบต่อคนในชุมชนท้องถิ่น ไปจนถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการขยายตัวของการท่องเที่ยว ยังเป็นโจทย์ใหญ่ของหลายประเทศทั่วโลก การจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว ส่งเสริมการเที่ยวนอกฤดูกาลเพื่อลดความแออัด หาทางลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความขัดแย้งระหว่างคนท้องถิ่นกับท่องเที่ยว คือแนวทางที่ถูกมองว่าน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ซึ่งล้วนต้องการความร่วมมือจากทั้งรัฐ ผู้ประกอบการ และนักท่องเที่ยวในการบรรลุแนวทางเหล่านี้
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ